เครื่องจักสักเครื่องเนาะยี่ห้อ LG เนาะยี่ห้อ LG Auto Start รุ่น12กิโลหนูกัดเนาะหนูบ้านหนูพอ่อหนูแม่กัดสายจนเหียนมดเนาะโบจักสีหาคำว่าอะไรไปเ่าไว,ไว้ให้มันเนาะ ่มันเข้ามาทั้งหูนี่เนาะจนบัวหูสีเฮ็ดจังใดแล้วเนาะเลยต่อสายเนาะเดี๋ยวนี้นี่เครื่องของเขานีแมนต่อสายเรียบร้อยเนาะต่อสายเรียบร้อยแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ,อ สังเกตเนาะมอเตอร์เขามีการเปลี่ยนทั้งหมุนเนาะเปลี่ยนทางหมุนนั่นก็คือแสดงให้ผู้ว่าสายนั้นต่อถืกแล้วแต่ปัญหาก็คือปัญหาก็คือเวลาเขาปั่นแห้งหรือว่ามันมันบระบายน้ำเนาะย้อนเขาตอเขามีปัญหาตัวที่ว่าอะไรหน,นึ่งที่เขาต้องได้มาซอกคืนเนาะ วันหนูนี่เห็ดเส้นเนะาะกัดสายจนขาดเบิดบโบจักสีหาคำว้าใดเว่าให้เนาะหนูับหนูตัวนี้น้อยเนาะมันรอดเข้ามาในหูนี่จนได้เอาแก๊สเชียอัดไว้เนาะตัวนี้หอยนี่เนาะโอเคมาเริ่มเลยเนาะก่อนอื่นเขาจะมาเบิงคืนว่ามันเป็นย้อนอยางเนาะปิดไฟไปก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลดไฟปักเสียบออกเนาะเพื่อความปลอดภัยหลังจากนั้นทามาเบิงคืนเนาะในแต่ละบอลทีสายสายนี้เขาไปะยุบไสเนาะพ้นบได้ออกไปซื้อเครื่องบได้ออกไปซื้อสายไฟอยู่ตลาดเนาะก็เลยใสยวิธีการแบบประหยัดแบบอนานยุคโควิดเนาะ วันนี้ตามการเบิงแผงวงจรคืนเนาะของ How Man. เฮาแมนปัญหามันมาจากสายสองสายนี่เนาะเฮดห้มอเตอร์มันบูปินเนาะเราจะลงเปลี่ยนจากสายตัวนี้เนาะอยู่สลอตนี่ลงมาใส่สล็อตนี่เนาะลงมาใส่สล็อตนี้เบิงเนาะว่าจะได้บอเนาะแต่ว่า ถ้าบงไปตามแผงวงจรของเครื่องซักผ้าตัวนี้เนาะเขามั่นใจว่ามันต้องใส่ได้เนาะฉะนั้นเพื่อบอเป็นการเสียเวลาเขาจะปิดเลยเนาะปิดเลยใส่ต้องได้ใส่ตัวนี้เนาะต้องได้ใส่ตัวนี้เพราะอย่างเออ,ม,อ,เอ,อมันสวยล็อกเนาะสวยล็อกเพราะยังไงว่ามันสวยล็อกบบให้สายไฟหันหลุดออกมาเนาะ สวยล็อกใบสายไฟรุดออกมาเนาะทือลำบากนิดหนึ่งเนาะทั้งได้จับกล้องทั้งได้ถ่ายไปนําอ่าเอาจะปิดตัวสีบวัวนี่เนาะอัดลงล็อกไว้มาให้พอตัวนี้น่ะเออลูกนี่ก็เก่งเนาะบอจับสร้างนี่แต่ต้องได้เบิ้งได้เด็กน้อยนี่ มันไปจับปักเสียบไฟอย่างนี้หรือว่าไปแง่ใส่บอนนันโมนี่โลเลนี่ไฟสอดตายย้อนเลยเนาะต้องได้เบิ่งลูกเต้านะมีสติบมาบนเชงุม่มแต่อยากแปลงเนาะอย่กแปลงอนะย่าแปลง,ปลงบ่ได้เนาะวันนี้เขาก็จะลอกไว้เนาะคือกัน นี่เนาะวันนี้ก็จะล็อกไว้สายเดียวเขาไปเอาตัวตืมเนาะมาล็อกตืมอีกเนาะเขาไปซอกอันซีบบัวนี่เนาะเราจะเอามาใส่บอลน,นี่เนาะมันบบมีกะมีแต่ยางเดียวเนาะก็คือได้ย่ำลงเนาะย้อมรับวันหนูสุดนี้มันอ่าสิวันนะเดมันมาแห้งหลายเนาะเพราะยัง เธอที่หนึ่งมันกัดสายขาดมาแล้วเนาะต่อคืนข้าพเจ้าทําการต่อคืนเธอที่สองมาบบมีปัญญาจะต่อเนาะพอสายกระมิดเอยียงกับโบมีเนาะก็เลยใช้วิธีการเอาสายไฟมาต่ออีกทีหนึ่งเนาะเพื่อให้มันน,นั้นเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะมาทําการประกอบเข,าข้าคืนและทดลองเบิ่งน้ำกันเนะาะว่ามันได้บอโอเค หลังจากเขามีการประกอบคืนเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วเนาะเขามาจะมาทดลองเบึ้งว่ามันใส่ได้บอ่อเนาะมาลองเบึ้งเนาะลองเบึ้งน้ำกันมาเบึ้งตัวนี้ก่อนเนาะการหมุนปกติเนาะ มีกันเสียงเนาะเสียงของน้ําที่ดูดเข้าเนาะได้บันนี้โอเคฮามัดร้องบันนี้เบิงอีกเนาะบัดน,นึงเดี๋ยวเดี๋ยวลูกซ้ายอยากเปิดเนาะเอาบีบ,บนันนี้และบีบ,บันนี้เนาะเดทดลองเบิงได้บออันนี้เนาะข้งเล็กอ้ามาเบิงโบบีบหลายเทือ มาเบิ้งเนาะมันหมุนบอเนาะ<อ>ถ้าว่ามันหมุนเวลาปั่นแห่งสามสิบนาทีเนาะถ้ามีการหมุนฟังแมฟังแมฟังม่มมไปิดไทยกนอเออได้แล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเป็นยางดีดสําเร็จแล้วเนาะโอเคปั่นนั่นก็นหมายถึงว่ามันมีการปั่นเอาน้ําออกได้ เนาะพอจากพอเวลาเครื่องปั่นโอโต้นี่จากเวลาสัตว์เนาะมันต้องมีขบวกนการที่ปล่อยน้ำออกและปั่นแนวนี้เนาะเพื่อให้น้ำลดลงโอเคขอบใจที่ติดตามหับสมเนาะต,ตามหับสม้มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอ,ขอบใจภัมีจักสักเครื่องนะนี่อยู่เฮนเนาะให้ระวังเรื่องหนูเรื่องอย่างไ้เนาะ กดปิดแล้วปะ,อะเออ